โอเคครับกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับก็ตอนนี้อยู่ใน เอาชีวิตรอดครับใน part ที่3เนาะโอเคนี่ครับก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ ก็อัดแม่งรัวๆครับวันนี้ เสานี่เว้นไว้นะฮะแล้วก็นี่ครับก็จะเป็น ปราสาทนี่รู้สึกว่าเล็กมากเลยเนาะ ก็ดูแบบแล้วมันก็เล็กอยู่เหมือนกันนะฮะ เดี๋ยว เราจะมาทยอยปิดนี่กัน ทำทีละหน่อยครับเดี๋ยวก็เสร็จ เพราะว่าตัวปราสาทนี่ก็แป๊บเดียวเอง ทางเข้าปิดไปเลย ทางเข้านี่ปิดไปเลย ถ้าเข้าได้ทางนี้เป็นสมพระเกียรติเชียว โอเคปิดแล้วนะฮะโอเคก็จะเป็น ปราสาทอะไรก็ไม่รู้นะฮะจะปิดตรงนี้ก่อน นี่ครับปราสาทของฟุก GGF ฟุกคุงนะฮะโอ้โหโคตรเท่ ครับก็มา เชี่ย มา เดี๋ยวมาทำต่อกันเลยเนาะ เจ็บ ทำไงวะลืม โอเคครับโอเคทีละอ่ะทีละอย่าง ระวังผิด เราจะมาวางแบบไอ้พวกบล็อกก่อนนะ จะมาพวกวางบล็อกก่อนเนาะ โอเคนี่ มันจะเป็นแบบ กระเจียวครับกระเจียวเดี๋ยว อ๋อ แค่นี้ ไม่ใช่หรือ เอาแล้วกูจะปิดทำไมเนี่ย ตรงนี้เป็นเสา เดี๋ยวค่อยเอาได้เอาเลย ค่อยมาทำก็ได้ครับมานี่ก่อน ทำทีละอย่างนะฮะ เสานี้เราก็ตั้งเสร็จแล้วนะใน EP แรกเลยนะฮะ ถือว่ารวดเร็วครับรวดเร็วปราสาทอันนี้รวดเร็ว แล้วมันก็จะวางผิดอะไรนักหนาฮะ อาณาจักรนะครับ โอเค ถ้าใครอยากให้สร้างอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่าง คลิปนะครับ โอเค ตรงประตูค่อยมาตกแต่งแล้วกันเนาะ โอเคมันก็จะดูสวยไปอีกแบบหนึ่ง ประตูวาร์ปเนาะแต่ว่ากูไม่ได้สร้างประตูวาร์ปประเด็นนี่ประเด็น วางแบบนี้ก่อนนะครับไปทีละขั้นนะฮะ เนาะโอเควางแบบนี้ไปเลยแล้วกัน ไม่เปลือง เดี๋ยวลืม ก็ว่าเราวางอันนี้ก่อน อ๋อนั่นไงนั่นไง อะไรแมงมุม อะไร นะครับโอ้โห ได้คุกได้คุก กินก่อนจะได้พูดถูก จะฆ่ากับ monster จะ ปะนอนสิมันจะ โอเคเรานอนสิ ปราสาทเรานี่เหมือน Clash of Clans เลยนะครับไปดูรู้สึกว่าดู Clash of Clans มานะครับ ถึงได้คิดไอเดียนี้ปิ้งขึ้นมานะฮะ โอเค เดี๋ยวตัวครับอยู่นู่น เจอแอปเปิลใช่ไหม แอปเปิล อ๋อไอ้เหี้ยตาถั่วนะเนี่ยมึงเนี่ยฮะ มาเอารั้วนะเอารั้วไปประมาณ10พอนะฮะ30เลยนะฮะมัน ก็ดูไปดูแบบดูดีไปแบบนึง นะก็มา ก็คลิปนี้ก็ไม่มีความฮานะ มาสอนสร้างเฉยๆนะ โอเควางแล้วนะ ว่าปราสาทล่ะที่ผมสร้างวันนี้จะสวยหรือไม่สวยนะ โอเคก็จะได้ประมาณนี้ เผื่อวันนี้ได้ชั้นหนึ่งอะ นี่ โอเค โอเค จะ30 อันไม่น่าจะพอนะ แล้วมันอยู่ไหนวะโต๊ะครับอะ โต๊ะครับจ้า นี่โต๊ะครับ โต๊ะครับมาอีก18 อันพอปะลุย ก็มาเรื่อยๆนะครับก็ ทำไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวก็เสร็จเนาะปราสาทหลังนี้ของเรานะฮะ ของเรามันอยู่ตรงไหนวะ รู้สึกว่ามันจะดูกลมกลืนมากเลยนะ โอเคความมาซะเยอะเลย เราอาจจะได้ตกแต่งด้วยนะครับตัว โอเคครับเราก็จะได้มาแล้วนะฮะเดี๋ยวครับ นั่นก่อนเตาเผา ไอ้บ้านี่เตาเผามา โอเค เราจะให้มันเผากระจกให้เรานะฮะ โอเคปะ จะ ถือทำไมนะ โอเคนี่ครับก็จะได้แล้วครับเงอะเฉยเดี๋ยวเราไปปูพื้นที่นะครับวันนี้นะ เราจะใช้เป็นอะไรดี ถือว่าเราทำกันไหม ปะตกแต่งก็ได้ปะ ตัวปราสาทใช่ไหมนะ นี่ตั้งมา3บล็อกเลยนะฮะ เอาเงยออกมา3บล็อกโอเค3บล็อก โอเคให้มันติดไปอย่างนี้นะ โอเคนะ แล้วก็วางอย่างนี้นะ โอเควาง โอเควางอาจจะ โอเค ก็จะดูสวยไปอีกแบบหนึ่ง หรือเปล่า ผมว่าเอาไอ้ตัวนั้นออกเถอะ เดี๋ยวกูเอาไม้ขึ้นมาจะ โอเคปะ ผมว่าเอาไอ้ตัวเหี้ยนั้นออกเถอะ ให้มันเหลือแค่ชั้นเดียวอ่ะมันจะดูไม่สวยนะ ออก มันเหลือแค่ชั้นเดียวพอแล้ว เนี่ยให้มันเหลือแค่นี้ จะดูสวยมากหรือเปล่า เอาไป กูทำเหี้ยของกู โอเควางนี้ไปเลยแล้วกันไม่ต้องทำไปหรอกแต่อยากขี้เกียจ มีขี้เกียจด้วยครับประเด็น แล้วก็วางไอ้เหี้ยนี่ จะวางทำไมแต่นั้นนะ นี่เรียบร้อย เป็นปราสาทหน้าบ้าน เฮ้ยไม่ต้องเอาหรอกตรงนี้ ตรงนี้เอาออกครับผม ผมก็ลืมไปเราต้องสร้างเป็นหลังคาเนาะ หลังคานี่ใช้เป็นไม้เลยดิหลังคาเดี๋ยวตามันชื่นนะครับ เดี๋ยวคิดก่อน มันน่าจะไม่เหมือนในเคสแคนนะครับแต่ความคิดผมคิดว่ามันไม่เหมือน เอาลงมา ครับไปขอดูแบบอีกทีนะ โอเค ไปเลยละกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปเลย โอเคไปครับ นะ เรื่อยๆชิวๆนะฮะ ทำไปเรื่อยนะ โอเคทำไปเรื่อยๆนะ ก็เดี๋ยวก็เสร็จเอง รู้แล้วกูจะทำอะไรหลังคารู้แล้วหลังคาคือแบบ ข้างบนชั้นสองนี้จะเป็นพระราชวังไหมเป็นแบบ ข้างบนอาจจะเป็น บัลลังก์อะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันจะเท่นะบัลลังก์เลยนะ ก็ชั้นแรกจะเป็นพวกห้องรับแขกอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยมีที่แลกของกับ ABC อะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันจะดูดีนะ โอเคนะ เราจะทำแบบเป็น NPC อะไรอย่างเงี้ยให้มันเร็วกว่าเรื่อยๆนะฮะก็ จะเร่งทำให้มันเร็วที่สุดนะครับ จะได้จบๆสักที ทำการคมนาคมไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับเรียบร้อย หลับครับผม โอเคไปเรื่อยๆนะฮะ โอเค โอเคหมดครับหลับครับผม ทางเข้าจะอยู่ตรงบันไดนี้นะ ฉันก็คง เฮ้เฮ้นะครับ เดี๋ยว คลิปหน้าเราจะไม่มาทำภาษาเราจะมาขุดหินกันนะครับก็โอเคแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ ก็อย่าลืมกดแชร์กด Subscribe กันนะเฮ้ยเดี๋ยวกระจกพอสักจัง กระจกโอ้โหกระตุกเลยครับมาถึงฝนตก มีเวลาอยู่โอเค เดี๋ยวเราจะเอาไม้เบิร์ดเนี่ยฮะ ไม้เบิร์ดนะ ไม้เบิร์ดเนี่ย ขึ้นบันไดมา1บล็อกนะครับแล้วก็ทำขึ้นมา1ต่อ slab ไป1บล็อกแล้วก็ขึ้นมา1บล็อกแล้วก็เลี้ยวขึ้นไปโอเคอย่างนี้มันจะดูดีกว่าโอเคครับ มาเราไปมอง นี่ คือเบคอน โอ้มีงี้ด้วยเลย โอเคเรา32เลย เดี๋ยว โอเค วางกระจกก่อนเลย เรามีเวลาอยู่นะฮะ โอเค ใครอยากรู้ชีวิตส่วนตัวผมนะครับใน Facebook นะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ แล้วกัน โอเคครับขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชม ลาก่อนครับสวัสดีครับ ลาก่อนครับ